ตลาดเซฟวันเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในนครราชสีมาพื้นที่เยอะมากที่จอดรถกว้างมาก เขามีทุกวันนะคะ สามารถมาจอดรถด้านหลังได้เลย แล้วก็เดินเข้ามา เขาแบ่งเป็นโซนๆนะโซนเสื้อผ้าโซนของเล่น แล้วก็จะเป็นโซนของทาน สามารถนั่งทานได้แถวนั้นเลยนะคะ จะมีรถรับส่งนะคะ จากลานจอดรถมาตลาด แต่ถ้าไม่รอรถรับส่งก็สามารถที่จะเดินมาได้อากาศเย็นช่วงนี้ ไม่ต้องห่วงว่าจะเหนื่อยนะคะ น้องหญิงก็ทำหน้าที่รีวิวไปเลยจ้า และจะมาดูของขวัญจับฉลากด้วย มาฝั่งเสื้อผ้าก่อนนะคะ เสื้อผ้าเขายาวมากต้องหลายล็อก เดินไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วน้องหญิงก็จะลัดไปที่อาหารเลย แต่คนก็เบาบางนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตลาดใหญ่จริง ๆ น้องหญิงไม่มีอะไรจะซื้อก็เดินไปโซนอาหารค่ะ อยากไปดูว่ามีอาหารอะไรขายบ้าง แต่ตอนนี้อยู่ในโซนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องหญิงให้ดูบรรยากาศค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอาหารนะคะ ฝั่งซ้ายมือสามารถนั่งทานได้เลยจะเขามีอยู่สองฝั่งนะ อาหารเขาก็จะมีสองล็อกใหญ่นะคะ สามารถเลือกซื้อแล้วก็มานั่งทานที่โต๊ะได้ หรือเราจะเอากลับไปกินที่บ้านได้นะคะ อาหารก็มีหลากหลายให้เลือกค่ะ วันนี้น้องหญิงก็ได้ไข่มะตูม ข้าวแล้วก็เป็นลูกชิ้นนะคะ น้องหญิงก็ขอดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ว้าว อากาศเย็นสบายน่าเดินมากจะบอกให้ ช่วงนี้เนี่ยอาหารก็จะมีคนเยอะหน่อย แต่ว่าเสื้อผ้าคนก็จะน้อย แต่ฝั่งอาหารเนี่ยเยอะจริงๆค่ะ จะบอกให้ ทานน้ำลำไยอีกแล้วจ้าใส่ชุดเดิมไม่ล้มแน่นะ ลูกชิ้นนึ่งไม้ละ10 บาทค่ะทางเขาทำเป็นยำไปให้นะคะ เสร็จแล้วน้องหญิงก็เดินไปที่ของโซนของเล่นค่ะ แล้วน้องหญิงก็ไปเจอตุ๊กตาน่ารักน่ารักคนวัยรุ่นชอบมาก น้องหญิงก็เลยอดไม่ไหวที่จะนำของพวกนี้มาเป็นของขวัญปีใหม่จับฉลากกับเพื่อนๆจ้า ว้าว น่าซื้อมากเลย ผู้ชายจับได้ก็ไม่เป็นไรก็น่ารัก เอาไปใส่กับตู้คาโก้ได้เลยจ้าซื้อตู้คาโก้ไปใส่ที่บ้าน แล้วก็เอาพวกนี้ไปประดับประดาที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ ได้เรียบร้อยของขวัญนี้ด้วยนะ ไปแล้วจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วจ้า